ไม่ท่าน ในมือมีอะไรเหรอ ในมือท่านมีอะไรเหรอ ฮะ
อะไร
เมื่อกี้ในมือมีอะไร มีใส่อะไรกระเป๋าครับเมื่อกี้
อะไร
มีใส่อะไรกระเป๋าเมื่อกี้
จะใส่อะไร
ด้านหลังอะด้านหลังด้านหลัง
ไม่กุญแจ
ด้านหลังกระเป๋าอะ ไม่ด้านหลังกระเป๋าว่าใส่อะไร
ไม่มี
แล้วเมื่อกี้ใส่อะไรเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเออแล้วทำไมมาคนเดียวอ่ะ
รอรับขบวน
ฮะ
รอรับขบวน
อะไรนะ
รอรับขบวนผมเพิ่งหายโควิดเพิ่งครบกักตัวผมเลยผู้ตรวจผมเลยมาคนเดียวครับ
เหรอ ผมเห็นพี่อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วมาคนเดียวเนี่ย
ก็รอขบวน
รอขบวนรอขบวนต้องมาสองคนปะ
ผมเพิ่งพ้นโควิดผมติดโควิดเพิ่งพ้นครับก็เลยไม่อยากให้ผู้ตรวจตรวจด้วยครับกลัวเขาจะติดโควิดครับ
เหรอ
ครับผม
นะฮะ1203นะครับ นะฮะ1203เมื่อสักพักนี้ครับทำไมเรียกเขาแล้วไม่เขียนใบสั่งเขาอ่ะ เมื่อกี้เรียกเขาไม่เหรอพี่
เขาถามทางจะไปเข้าโรงงาน
ฮะ
SCG
อ๋อถามทาง
ครับผม
เหรอ <laughs> ตามนั้นนะครับว่าถามทางนะฮะเมื่อกี้ตามมานะครับเมื่อกี้ที่อะไรดูนะ นี่นะ ถามทางครับถามทาง เรียกเขาแล้วไม่เขียนใบสั่ง เนี่ย1 กยไม่ขาดนะครับ มาคนเดียว นะครับมาคนเดียว เนี่ย ตามภาพนะตามภาพจากเส้นสระบุรีนะ ครับมาจากวังน้อยนะที่จะมุ่งหน้าเข้า ตัวสระบุรีนะครับ นะฮะถามทาง เขาว่านะครับเขาว่าถามทาง มาคนเดียว รอรับเสด็จ เขาว่ากันนะรอรับเสด็จ เอ๊ะถามไม่สงสัยนะมีประชาชนเขาสงสัยอยู่นะ ว่าท่านมีใบขับขี่หรือเปล่านะลองเข้าไปสอบถามดิ เขาไปสอบถามเนาะเพื่อประโยชน์สาธารณะเนาะไม่มีอคติเจ้าที่หรอกเนาะ หรือว่าไปประชาชนเขาสอบถามมาเนี่ยเจ้าที่ มีใบขับขี่ไหมนะไม่ไปตรวจสอบอะไรเขาด้วยนะเราก็สอบถามดู ท่านครับขออนุญาตสอบถามเนาะเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ครับครับ ครับผมครับ
ท่านขับรถเนี่ยท่านมีใบขับขี่ไหม
มีครับ
ขออนุญาตดูหน่อยได้ป่ะครับ
แต่ไม่ได้พกมาอยู่ในระบบตำรวจทุกคนเป็นพลขับมีใบขับขี่ทุกคนท่านก็อยากจะดูชื่อแล้วก็ไปถามโรงพักให้เขาดูหลักฐานอยู่ที่โรงพักหมดครับ
ฮะ อ๋อ
นะ
ณตอนนี้พี่เอาใบขับขี่มาไหม
ไม่ได้พกครับ
ไม่พกพาใบขับขี่
มันเพราะท่านเป็นไอ้นี่อยู่แล้วครับผม
ฮะ
ใบขับขี่มันเป็น กดในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเช็คในระบบได้เลยครับคนอื่นที่มายึดสิ่งนี้ได้อยู่แล้ว
เหรอทำไมประชาชนเวลาประชาชนเขาขับรถมีใบขับขี่เวลาเจอด่านปั๊บให้ดูได้ทันที
ครับผมไม่ได้ กดได้ครับมันกดได้ครับกดเช็คในคอมพิวเตอร์ได้ครับ
เหรอ
มันเช็คได้ข้อมูลได้ครับในระบบ
เอารูปแบบใหม่คือไม่ต้องพกพาใบขับขี่
ครับผมมันเช็คได้ครับ
แล้วไม่ต้องพกใช่ไหมใบขับขี่เนี่ย
ใบขับขี่เนี่ยมันเช็คได้ไม่ต้องพกถ้าไม่ให้มันไม่ต้องพกอะไรครับตำรวจที่ด่านเนี่ยเขาเช็คได้ทุกคนว่ามีขับขี่ไม่มีนะครับ
เอาเวลาผมเข้าด่านเสร็จปั๊บส่วนนั้นน้องขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยประชาชนยื่นให้ทันทีใช่ไหม
แล้วก็ อะไรนะฮะ
ประชาชนยื่นให้ทันที
พี่ไปถามที่โรงพักได้เลยใบขับขี่ผมอยู่ที่โรงพักครับ
อย่างงี้ผมว่าใบขับขี่ผมอยู่ที่บ้านไงไปดูที่บ้านได้ไหม
ครับ ไม่ใช่ผมกดคอมพิวเตอร์ได้เลยผมเช็คทางระบบไอ้นี่ได้เลยครับ
ไม่ ณขณะนี้พี่มีใบขับขี่ไหม
มีครับ
ไหนครับ
ผมไม่จำเป็นต้องให้คุณดูผมมี
นี่
ถ้าผมไม่ต้องให้ไปผม
ไม่ประชาชนเขาสงสัย
สงสัยก็สงสัยได้ครับ
เนาะแล้วตอนนี้พี่ขับรถมาเนี่ยพี่มีใบขับขี่ไหม
ครับผม มีครับ
ไหนพี่ ขอดูหน่อย
ผมไม่ให้ดู
ฮะ
ต้องไปดูที่สถานีถ้าไปดูที่สถานีได้เลย
มีแต่ไม่พกพามา
ใบขับขี่เนี่ยถึงไม่ได้พกมาแต่ถ้ามีรูปสแกนจากไอ้นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เหรอ
ถ้าจะดูจากคอมพิวเตอร์ก็ได้
เหรอ
ถ้าจะดูอ่ะแต่ผมไม่ให้ดู
เหรอ
ครับผมจะดูไปดูที่สถานีผมไม่สามารถตอบคำถามได้
เหรอเพราะว่าผมว่าประชาชนสงสัยว่าเจ้าที่มีใบขับขี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอปกติประชาชนเนาะขี่เขาไม่ได้ด่านส่วนใหญ่ก็จะให้ดูใบขับขี่กัน
นะ สงสัยได้ ครับครับ
เราก็ประชาชนที่เป็นเจ้าที่เนาะด้วยความเคารพเนาะท่านเป็นเจ้าที่เราก็เข้ามาสอบถามท่านว่าท่านมีใบขับขี่หรือเปล่าแต่ท่านก็ไม่มีแต่ให้เช็คเอา
ครับครับผมครับเข้าใจ ครับครับ มีครับเอาไม่มีได้ไงเราไปเป็นพลขับรถไม่มีได้ไง
มี
ไม่มีตลอดที่ครับ
แสดงให้ประชาชนได้ไหม
ได้ครับแต่ผมไม่ให้ดูตอนนี้ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่พี่อยากดูพี่ไปดูที่สถานี
ไหนพี่ ฮะ ไม่นะขนาดเนี้ย
เพราะพี่เป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบผมรู้เข้าใจพี่เป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบถ้าผมให้มันก็ให้กันเรื่อยๆพี่อยากดูไปดูที่สถานีทุกอย่างมีข้อมูลหมด
อ๋อสรุปว่าใบขับขี่ที่ต้องดูสถานีอย่างเดียว
ไม่จำเป็นผมไม่ให้พี่ดูแค่นั้นเอง
นั่นตอนนี้คือว่าพี่บอกตอนก่อนหน้านั้นแล้วพี่มีใบขับขี่
ครับ
พี่ไม่ได้พกพามา
มันอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในนี้ครับ ผมถ่ายเอกสารไว้แล้วอยู่ในนี้
ครับผม <laughs> เอาตามนั้นนะฮะฟังกันนะฮะท่านไม่ได้พกพาใบขับขี่มานะ นะฮะ โอเคเนาะ นี่นะครับ พอประชาชนก็อย่างว่านะพอเข้าด่านก็ใบขับขี่นะยื่นน้องใบขับขี่หน่อยหมดอายุหรือไม่หมดอายุนะแต่ท่านนี้ ใบขับขี่ไม่ได้พกพามานะครับไม่ได้พกพามาให้ไปตรวจสอบที่ ป้อมยามนะหรือตู้สถานีของท่านนะ มีใบขับขี่นะ นี่ ดูเอานะ ชัดๆนะเจนๆไม่ต้องพูดอะไรมาก รู้กันนะครับรู้กัน พอประชาชนสอบถามนะเจ้าที่สอบถามประชาชนนะมีใบขับขี่เปล่าขออนุญาตแสดงหน่อยอันนี้ประชาชนเขาสงสัย อันนี้ประชาชนสงสัยนะครับไม่ได้มีคติต่อท่านนะประชาชนสงสัยว่าท่านมีใบขับขี่ไหมว่าท่าน ขับรถมานะครับ นี่ผมสอบถามท่านนะ ท่านก็ ไม่มีแสดงให้ประชาชนนะครับ แต่ท่านมาปฏิบัติหน้าที่คนเดียวด้วยอีกต่างหาก คู่หูบัดดี้อยู่ไหนไม่รู้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแค่ผู้นำเสนอนะครับ ผมไม่มีคติเจ้าหน้าที่หรอกถ้าเจ้าหน้าที่ทำถูกก็ขอให้ทำไปนะครับบางสิ่งทุกอย่างก็อยู่หลักเกณฑ์นะระหว่างประชาชนกับเจ้าที่เนาะมันก็อยู่ถ้าเท่าเทียมกันนะ อันนี้ผมไม่สามารถออกใบสั่งให้เจ้าที่เขาได้นะครับ <laughs> เพราะว่า มีหน้าที่ของประชาชนน่าจะไปเขียนใบสั่งให้ เราเป็นเจ้าที่ดีเขียนใบสั่งให้เราทันที เนาะ ตามนั้นนะฮะ เส้น สระบุรีนะครับ มาคนเดียว ประชาชนเคลือบแคลงและสงสัย ไม่มีใบขับขี่ครับ ตามนี้นะฮะ มาเดียวมาเดียว ในร้อยนะครับ ร้อยตำรวจตรีนะครับผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะฮะผมแค่นำเสนอผมก็ขออนุญาตเดินทางต่อเนาะกราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ